สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทำอะไรในตอกคนเดียวกลางค่ำกลางคืนอย่างงี้เนี่ย เออ วันนี้มีฮาโลวีน
ดีใช่ วันนี้มีฮาโลวีนก็เลย แต่งตัวเตรียมต้อนรับเทศกาล พอดีว่า กำลังตามหาอะไรบางอย่างที่เรียกว่า
บางอย่าง
แม่มด
แม่มดนี่ครับโอ้ไม่มีดอก
หรือพ่อมด
เหลวไหล
น่าเสียดาย เราไว้พบกันใน เทศกาลฮาโลวีนที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับผม
ไม่คิดว่าในค่ำคืนที่ยังคงหลงเหลือแสงจันทร์อยู่ยังมีพวก ศพเดินได้เข้ามาเดินเพ่นพ่านในเมืองนะ
พอดีมาตามหาอะไรนิดหน่อย
มาตามหาอะไรล่ะ
ใครกันนะ ได้ข่าวว่ามี เรียกว่า ผู้ใช้มนตรา หรือผู้ศึกษาในศาสตร์แห่ง ไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับ แต่ดูแล้ว เจ้าคงจะไม่ใช่สิ่งที่ข้ากำลังตามหาอยู่
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
มีธุระอะไรหรือเปล่าหรือว่าแค่อยากจะมาทักทาย
แค่อยากจะมาทักทายแล้วก็มาดูเฉยๆว่าจะมาทำร้ายคนในเมืองหรือเปล่า
นั่นเป็นความคิดของพวก ชนชั้นล่างที่เอะอะก็ทำร้ายกันต่างหากล่ะ ในวันนี้ก็เทศกาลฮาโลวีนทั้งที ออกมาเดินสูดอากาศบ้าง ก็ไม่เป็นอะไร แม้ มีแต่คนหวาดกลัวกันเต็มไปหมดเลย กลัวอะไรกันนักกันหนา
คนอื่นอาจจะกลัวแต่ฉันไม่
กลัวนะ
แค่มาดูพฤติกรรมไว้สักหน่อย ว่าจะอยู่ในขอบเขตของตัวเองหรือเปล่า
แต่อีกไม่ช้าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน
เรื่องนั้นฉันรู้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อ๋อ ไหนๆก็ผ่านพอดีเลย จะบอกก็ได้หรือไม่บอกก็ได้ พอดีกำลังตามหา สิ่งที่เรียกว่า ผู้ศึกษาหรือผู้ที่ ฝักใฝ่ใน มนต์ดำ พอจะรู้จักบ้างหรือเปล่าล่ะ
จะอยากเจอไปทำไม
แบบว่า มีธุระที่ต้องคุยกับเขานิดหน่อย เป็นพวก
เฮ้ย
อยากจะศึกษาพิธีกรรม
อืม
เกี่ยวกับ ทางด้าน ความมืดดูบ้าง รู้สึกว่า สถานที่ บางแห่ง ในเมืองแห่งนี้ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ คอยปกปักรักษา พลังงานด้านดี และคิดว่า ศัตรูทางธรรมชาติ ของพลังงานด้านดีก็คงจะ อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า แค่ออกตามหาพวกเขาดู
แม้คงคิดอยากจะทำลายสินะ ม่านบาเรียป้องกันนะ แต่ขอโทษที ถ้าเกิดว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะทำลายมันได้ อีกอย่างหนึ่งฉันคิดว่าผู้ใช้เวทมนต์สูงส่งพอที่จะ ไม่ลงไปเกลือกกลั้วกับพวกศพเดินได้แบบพวกแกหรอก
ไม่รู้สิ แต่ก็นะ ยังไง อายุฉันก็ยืนยาวกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวรอแกเน่าเปื่อยก็ได้ ถึงตอนนั้นแล้วก็ยังไม่สาย
แหม ชอบความโง่เขลานะจังเลย
ใจร้ายกันจังเลยนะ
ไม่ใช่สถานที่ที่แกควรจะออกมาเดินเล่นแบบ
ได้ได้ได้
เฮ้ยหายไปแล้ว